สวัสดีทุกคนด้วยนะครับแปลกใช่ปะล่ะทำไมผมมาอยู่ในรายเกมเศรษฐี <laughs> ก็เนื่องจากเบื่อเบื่อเกม Xshot นะครับ ก็มาเล่นเกมเศรษฐีบ้างนะครับสำหรับตอนนี้ผมก็เล่นในคอมนะครับ เนื่องจากใน iPhone นะครับมีปัญหามากนะครับ เกี่ยวกับโปรแกรมอัดวิดีโอเนี่ย ก็มาเล่นในคอมดีกว่านะครับ ก็ส่วนการ์ดตัวละครที่ผมจะใช้นะครับ ก็จะใช้นี่บอยปกรณ์นะครับ S บวกสามสิบ นะครับ ก็เนื่องจากตัวนี้มีความสามารถที่สูงมากนะครับ ส่วนจี้เครื่องรางนี้ผมก็จะใช้ตามนี้นะครับ นี่สำหรับห้องที่ผมจะเล่นขอไม่เล่นห้องแพลทินัมห้องเพชรก่อนละกันนะ ขอลุยห้อง first class ก่อนเนื่องจากไม่มีเพชรนะครับ <laughs> เพชรหมดตัวครับ ก็แผนที่ที่จะเล่นคือแผนที่ผจญภัยนะครับ ก็ลุยหนึ่งหนึ่งนะครับอ่าเขากดพร้อมนะครับ กดเริ่มเลยดีกว่า
เริ่มเกม ใครจะได้เล่นก่อน
อ่าเจอตัวโหดด้วยนะครับแย่งการ์ดเราอีก
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
อ่าได้เล่นเป็นคนที่สองนะครับอ่าเล็บเดี่ยวออกว่าไอ้บวกสามสิบว่าน่ากลัวจริงๆไหนดูซิมีอะไรบ้างโหมาถึงไปนู่นแล้วอะ
ตาฉันแล้ว
รวยมากนะครับ อืม เอาเจ็ดก่อนแล้วกัน อืม ได้ห้า
ห้า
น่าจะเอาเก้านะครับ น่าถ้าได้เก้านะ ได้บินนะครับ เพราะว่า <laughs> จะไปดูดเขาด้วยผมมีน้ำหอมนะครับ อืมเขาย่างเกาะไปแล้วนะครับ ดูเขาดีโคตรรวยเลยมาถึงสามสิบสี่เอ็ม
ตาฉันแล้ว
อะ แล้วผมชนะเขาไหมเนี่ย เอาสองก่อนแล้วกัน
Double
ปลอดภัยนะครับ เอาเกาะไว้ก่อน อ่ะสิบสองครับ
ตาฉันแล้ว
เยี่ยม
Double สิบสอง
แล้วก็ห้าใช่ไหม บินอะ
ตาฉันแล้ว
อ่ะห้าโอ้ย เล็งเกินไปนะครับ อ่ะได้เจ็ดก็ยังได้บินครับ
เจ็ด
ตกการ์ดดวงใบแรกนะครับ ได้บิน
เสี่ยงดวง
นี่ เข็มทิศนักนักเดินทางนะครับ อ๋อครับไปไหนขอไปโดดด้วยครับ
Double
ห้องนี้ไม่มีเงินเลยอะอืมถ้าเกิดเขาได้สิบได้เบิ้ลอีกนะ
สิบ สิบ
อ่ะไปดูดเขาดีกว่า จะเอาเงินไง เงินไม่พอใช้ มีสิบกว่า เอ็ม เอง
ตาฉันแล้ว
อืม
เลือกพื้นที่ที่ต้องการสำรวจเลย
ดูดิได้จะได้กี่เอ็ม อ่ะได้ห้า เอ็ม นะครับ อ่ารวยเลยคันนี้
ใช้การป้องกันนะ ไม่นะ
ซื้อซื้อ
ยึดพื้นที่สำรวจ
โอเคมีเงินใช้แล้วครับ
สิบเอ็ด
อืม ตามตามสิบเอ็ด ตามไปดูต่อ
ตาฉันแล้ว
สิบเอ็ดเถอะ เยี่ยม ดูดครับดูด อ่ารอบนี้เอาเป็น สี่ เอ็ม ครับ
ใช้การป้องกันนะ ไม่นะ
ถือว่ารวยเลย
ยึดพื้นที่สำรวจ
มา ไปไหนไปตาม
สร้างโบราณสถาน เก้า
เอาเก้าเหรอเก้าเหรอ เดี๋ยวตาม เดี๋ยวตาม กดขี้เลย
ตาฉันแล้ว
กดขี้ลงทุนตามครับ นี่
เก้า
ตามครับตาม ตามติดติด
ใช้การป้องกันนะไม่นะ
<laughs> มา ไปไหนอีก เราจะตามนะเราตามเรื่อยๆ
ยึดพื้นที่สำรวจ
เราบอกเลย
สร้างโบราณสถาน
อ้าวสี่เหรอ
สี่
เรากดคู่ขี้ตามอีกนะ เราบอกเลย
ตาฉันแล้ว
อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อยังไม่ทอยนะ สี่ไหม สี่ไหม อ้าวสี่
double สี่
เราก็ตามเรื่อยๆครับ <laughs> เมื่อกี้ตกใจนะครับว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
ใช้การป้องกันไหมไม่นะ ยึดพื้นที่สำรวจ
ต่อไปเท่าไหร่ดี
ตาฉันแล้ว
เรานำเขาละเจ็ดแล้วกัน
เจ็ด
โอเค คราวนี้เขาตามเราบ้างหรือเปล่า อ่า ตามมะ อ้าวไม่ตาม
สี่
ดีเลย ต่อไปนะครับเอาเอ้า
เจ๋งอะ
เขาได้บินนะครับ โอ้ย ดวงดีจริง
ตาฉันแล้ว
เจ็ดอีกรอบ ได้ห้าก็ไม่เป็นไร เขามีน้ำหอมไหมนะดูก่อนนะ อ่า เขาไม่มีน้ำหอมนะครับ ดูดเราไม่ได้ อืม เดี๋ยวผมต้องตามเขาอีกรอบ
เจ๋งอะ
<laughs> ตามดีไหมเนี่ย สงสารเขาละเงินเขาเริ่มไม่พอละ
พื้นที่สำรวจถูกยึดไปแล้วตาฉันแล้ว
อืม สี่เหรอ โอ้ย คู่ขี้ผมก็จะหมดแล้วเนี่ย ลืมดูเลย
สี่ใช้การป้องกันไหมไม่นะยึดพื้นที่สำรวจ
คู่ขี้ผมหมดแล้วนะตอนนี้ <laughs> ตามเขาอย่างเดียวเลย
สร้างโบราณสถานเจ็ด
อืม เจ็ดไปไหน ไปเจ็ดไปไหน
เสี่ยงดวง
อ่า พรจากพระอาทิตย์ มีเมืองจัดไหมนั่น ผมยึดเมืองเขาไปหมดละ
ตาฉันแล้วได้รับพรจากพระอาทิตย์
<laughs> อืมสอง ไม่ได้นะครับ อ่า ห้าก็ยังดี ห้าได้บินนะครับ <laughs> เรือบิน เรือบิน
แปด
อืม ผมเอาคูณสามดีกว่าเนาะ
ตาฉันแล้วเลือกพื้นที่ที่ทำการสำรวจเลยใช้การป้องกันไหมไม่นะยึดพื้นที่สำรวจ
ไม่อยากไปดูดเขาแล้วสงสารเขา อ่ายกเลิก ผมสร้างแค่สองหลังนะครับไม่ชอบสร้างแลนด์มาร์กนะครับ เดี๋ยวโดนเขาสร้างแลนด์มาร์ก
ห้า
อืม ผมต้องเอาสี่ใช่ไหม สี่เหลือห้า
เจ็ดแล้ว
อ้าว ใช้ การ์ดนางฟ้าเลยเหรอ ที่อย่างนี้ สี่ร้อยเค นะ เหมือนรู้นะครับว่าตัวเองจะแพ้แล้ว โอ้โห ไม่ได้ครับ
เก้า
<laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ยกเลิกครับ ไม่ชอบสร้างสามหลัง ไอชา
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด ลุ้นอะไร ลุ้นอะไร
เสี่ยงดวง
อ่า ลุ้นการ์ดอะไรเนี่ย
เก็บไว้ใช้แล้วกัน
อืม เอาเจ็ดแล้วกัน เจ็ดผมว่า เอาเลยอีก
หก
ไม่ถึงอีก โอ้ย อืม จัดตรงนี้แล้วกัน
เลือกพื้นที่ได้รับพรจากพระอาทิตย์ double สิบ
อ่า เบิ้ล เบิ้ล เบิ้ลเข้าไป
Double สิบ
อ้าวสิบก็สวยสิครับ แม่งกันแล้วอะโอ้โหไม่มีเงินซื้อต่อแล้วเนี่ย <laughs> กันแล้วเนี่ย
แปด
อืมผมต้องเอาแปดนะครับ
ตาฉันแล้ว
ได้ไหมเนาะแปด
เจ็ด
อืมได้เจ็ดอีก ไม่ใช้ครับ
ใช้การป้องกันไหม
เออผมเอาแปดทำไมผมเอาห้าผมก็จบแล้วนี่หว่าผม
ตาฉันแล้ว
<laughs> ผมโลภครับอ่ะหกหกหกได้หกไหม
เจ็ด
โอ้ได้เจ็ดอีกอืมไม่จบไม่จบ มา รอบด้านหน้าเท่าไหร่นะ อุ้ยเขามาแล้วอะเขาสร้างแลนด์มาร์กเลย
Double สิบสอง
โอ้อดเลยอะเขาสร้างแลนด์มาร์กเลยนะอุ้ยรู้สึกว่าเขาไม่มีเมืองไอ้เนี่ยผมยึดไปหมดเลย
สร้างโบราณสถาน
<laughs> มีอยู่เมืองเดียว
ห้า
อ่าเขายึดเมืองผมไปแล้วครับ เออ
เย้ พื้นที่สำรวจถูกยึดไปตาฉันแล้ว
ไปแล้ว
เอาเจ็ดแล้วกัน คิดไรไม่ออกเอาเมืองเขาเนี่ย ชอบชอบ
เจ็ด
<laughs> ชอบยึดเมืองคนอื่นนะครับผมอะ
ใช้การป้องกันไหมไม่นะ
ยกเลิก โอเค สร้างแลนด์มาร์กต่อ
ยึดพื้นที่สำรวจ
อันนี้เอาคูณสามไม่ได้ก็คูณสองแล้วกัน
สร้างโบราณสถานเก้า
ผมต้องได้แปดใช่ไหม
ตาฉันแล้ว
เอาสิบสองดีกว่าไหม <laughs> ชอบสิบสองนะครับ
สิบ
เออ ไม่ถึงอีกเฮ้ยเพราะแปดผมคุมไม่ค่อยเก่งนะครับ
เก้า
อ่ะสองสองสองดูเผื่อหมวกออก หมวกออกนี่จบเลย
ตาฉันแล้ว
อ่า หมวกออกครับ จบฟรี
Double สอง
เย่ชนะครับ คูณสองต่อสักเกมแล้วกันเนาะ
เริ่มเกม เย่ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลยตาฉันแล้ว
อ่า ได้เล่นเป็นคนแรกบ้างละ อ่า คุมเจ็ดนะครับ เอาเจ็ดเพื่อที่จะเอาเกาะ มาได้เจ็ดไหม อ่า ได้เจ็ดนะครับ
เจ็ด
เยี่ยมไปเลย ผมจะคูณห้านะครับรอบนี้ ขอดูเครื่องรางเขาหน่อยละกัน อ่า มีน้ำหอมนะครับ มีร่มด้วย โอเค
Double สิบ
น่ากลัวเหมือนกัน หุยเป็นผู้หญิงด้วย อย่างนี้ต้อง อย่างนี้ต้องออมมือให้หน่อยซะละ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ครับ เขาอาจจะเก่งอยู่เหมือนกัน
เจ็ด
แต่ผมน่าจะเก่งกว่า ไอ้ยอ
ตาฉันแล้ว
อ่ะเจ็ดนะครับ ไป ถึงไหม ถึงไหมอ่ะ
เจ็ด
ถึง เยี่ยมไปเลย หมวกออกนี้นานนะ สิบสองนะครับ
เจ็ด
งั้นผมเอาเก้าแล้วกัน
ตาฉันแล้ว
กดคู่ขี้จนจะหมดแล้วเนี่ย <laughs> โอเคได้เก้าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เก้า
ได้คูณห้าแน่เลยอย่างเงี้ย <laughs> มาดูตอนสุดท้ายกันครับ ว่ามันจะเลยไปเก้าหรือสิบเอ็ดหรือเปล่า
เจ็ด
คู่ขี้รอบสุดท้ายครับ
ตาฉันแล้ว
<laughs> มาเจ็ด ได้หรือเปล่า โอ้ยไม่ถึง <laughs> ครับลุ้นลุ้นใหม่ลุ้นใหม่ลุ้นเบิ้ลสองครับ
หก ตาฉันแล้ว
มาดูกันว่าผมจะได้สองหรือเปล่า หมวกไม่ช่วยเลย
ดับเบิล หก
อือหือเบิ้ลหกเอก สวยละ อ่ะ เล่นเกมวัดใจคูณแปดแล้วกัน
เกมวัดใจแปดเท่า
ไม่เคยจะได้อะ
ตาฉันแล้ว
เจ็ดครับ โอ้ย กดเลย โอ
แปด
้ ผมว่าจะลุ้นการ์ดดวงไงเพราะว่าผมมีเข็มทิศ
ใช้การป้องกันไม่นะ
เข็มทิศนี้ ตกการ์ดดวงไล่บินใบแรกนะครับ
ยึดพื้นที่สำรวจ
นี่ นี่นะครับ เท่าไหร่ฮะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เจ็ด
อืม ชิบหายละ อ่ะ ไป สิบสอง
ตาฉันแล้ว
สิบสอง สิบสองไหมโอ้
หก
ได้แค่หกนะครับ รองเท้ากันคูณห้าไปเลย อดไปนะครับ
เลือกพื้นที่
ตานี้
ได้รับพรจากพระอาทิตย์
ตรงนี้กี่เอ็ม นะที่เราจัดไป โอ้ หก เอ็ม เลย แพงใช้ได้เนี่ย
ตาฉันแล้ว
เอาแปด ได้ไหมแปดอ่ะ เออเลยไปสิบเอ็ดเลย
สิบเอ็ด
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ผมไม่ชอบสร้างสามหลังนะ เดี๋ยวโดนเขามันยึดแลนด์มาร์ค
เย้ตาฉันแล้ว
รอบนี้เกมหนักเลยนะ <laughs> เพราะว่าคู่ขี้หมดแล้ว เออ ได้สิบเอ็ดไหมเนาะ
หก
เออ ได้หกก็ยังดี ต่อไปผมจะเบิ้ลสองนะครับ
ห้า ตาฉันแล้ว
เบิ้ลสองเถอะ เออ ออกเท่าไหร่
เก้า
โอ้ย ได้เก้าได้เมืองเดิมนะครับ ไม่เอา ไม่เอา ถ้าได้สิบนี่จะดีกว่านี้
ตาฉันแล้ว
ชิบหายละ โอ้ เอาเจ็ดแล้วกัน เดี๋ยวผมจะไปสร้างแลนด์มาร์กนะครับ <laughs> ใช้นางฟ้าอะไรแล้วกัน
เจ็ด
ถ้าทางจะแพงอยู่ ผมมีแค่เก้าผมมีแค่เก้า
ใช้การป้องกันนะ
เอ็ม เองอะ
ใช้การป้องกัน
ไม่ไหว ไม่ไหว เงินไม่พอ
ยึดพื้นที่สำรวจ สร้างโบราณสถาน แปด
หืม ยึดเมืองเราไปอีกอะ เอาใช้ไหมนางฟ้า เอาใช้เลย มีเงินตั้งสิบห้า เอ็ม เป็นผม ผมไม่ใช้นะเนี่ย
พื้นที่สำรวจถูกยึดไปแล้วตาฉันแล้ว
โอเคเดี๋ยวผมเบิ้ลสองแล้วกัน ยึดเมืองเขาคืน ได้ไหม ไม่ได้อีก อ่ะ ได้สี่ก็ยังดีเว้ย
สี่ Double สอง
ดีนะเบิ้ลสองถ้าเบิ้ลสี่นี่จะซวยกว่านี้เรา โหสร้างสามหลังหมดเลยแล้วผมจะมีเงินซื้อไหมเนี่ย
สิบ เจ๋งอ่ะฉันแล้ว
อ่ะสามสาม อ่าดีนะหมวกออก
สาม
ผมเอาตรงนี้แล้วกันลุ้นคูณสามนะครับ นี่
ตาฉันแล้วเลือกพื้นที่ที่ต้องการสำรวจเลย
เอาตรงนี้แหละ ไปเลย
ไม่นะ
ซื้อครับ
ยึดพื้นที่สำรวจ
ต่อไปเท่าไหร่หนึ่งสองสามสามนะครับ ไม่พลาดไม่พลาด
ห้า
อุ้ย ได้การ์ดอะไรเอ่ย
เสี่ยงดวง
อุ้ย ได้นางฟ้าดวงดีชิบหายเลย
เก็บไว้ใช้ทีหลังฉันแล้ว
สาม ห้าโอ้ย
เจ็ด
รอไปเจ็ด เอ้ย เข็มทิศผมออกยังวะ
เสี่ยงดวง
อ้าว ยังไม่ออกนี่มา ดีจังเลย <laughs> อ้าว เข็มทิศเพิ่งออกนะครับ ดีเลย ดีเลย จบได้ จบได้
ห้า
ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว จบแล้วนะ
เย้ตาฉันแล้ว เลือกพื้นที่ที่ต้องการสำรวจเลย
อ่าได้คูณสามนะครับ เอาคลิกไปดิ เออ อืม คิดว่าเมาส์จะเสีย ตกใจมันเลย เย่ ชนะสองรอบแล้ว เออ รอบนี้ได้คูณสามนะครับ สำหรับการเล่นเกมเศรษฐีก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับคนที่ขอ ไอ ดี ไลน์ ผมนี้ผมบอกเลย ผมก็ <laughs> ไม่ให้ครับ เนื่องจากไบโคเวอร์ผมก็มีพอสมควรแล้วนะครับ ก็ไม่อยากได้เพิ่มแล้ว ยังไงเกมเศรษฐีนี้ต่อ part สองแน่นอนครับ